ขโมยนะครับ รีโมท2อันเนาะ มุดเราปิดรถมาแล้ว ถ้าเราจะล็อกเราก็กดปุ่มแรกนะครับ ปุ่มจะล็อกจะมีคู่มือบอกนะครับ อันนี้จะทำให้ดูก่อน รีโมทรุ่นนี้มันจะพิเศษหน่อยก็คือสับเสียงได้เนาะ รุ่นอื่นนี่ ถ้ารุ่นอื่นจะเป็นแบบนี้นะครับกดให้ดูกดครั้งเดียวนะครับ จะดังละ อันนี้คือ ล็อกแล้วนะครับ ถ้ามีใครแบบ พยายามจะประมาณว่าขโมยรถเราเนาะ มีคนมาแบบ มาโดนรถเนาะ เสียงมันก็จะดังนะครับ แต่ถ้าสมมุติเขามีกุญแจผีเนาะ เขาเสียบเข้าไปปุ๊บ รถเราก็จะดังละ ถ้าเขายังจะเอาไปอยู่เนาะเขาก็จะบิดไปเนาะบิด รถก็จะดังนะครับเราก็ปลดก่อนอันนี้ สมมุติเราล็อกก่อนล็อกปุ๊บเราล็อกก่อนอันดับแรกล็อก แต่มีวิธีอันนึงถ้าเรากดปุ่มล็อกที่2ครั้งนะครับเป็นระบบใหม่ กด2ครั้ง กด2ครั้งซึด ถ้าใครมากระเทือนรถเราเนาะ ไฟเลี้ยวจะออกครับกระพริบ3ครั้ง จะไม่ดังครับจะไม่รบกวนชาวบ้านนะครับนี่เป็นระบบใหม่ล่าสุด นี่เป็นระบบใหม่แล้ว ถ้าเขายังอันนี้สมมุติขโมยไม่รู้เนาะเขามีกุญแจผี เขาเห็นไฟเลี้ยวออกเขาก็ยังไม่ชะล่าใจเขากุญแจผีเสียบนี่สมมติเป็นกุญแจผีเสียบปุ๊บ แล้วเขาก็เปิด รถก็จะดังเลยนะครับก็จะไม่มีทางเอาไปได้เลย แล้วก็สมมติว่า รีโมทตัวนี้มันพิเศษที่สุดก็คือสามารถตั้งระดับความเสียงได้ว่าจะเอาเสียงดังเสียงค่อยได้หมดเลยจะมีในคู่มือจะบอกหมดเลย แต่รีโมทนี้จะพิเศษกว่าชาวบ้านก็คือกันน้ำนะครับ กันน้ำด้วยการเราจะจุ่มน้ำให้ดูนะครับนี่เปิดดูเลย นะครับเราจุ่มน้ำไว้นะครับ จุ่มน้ำนะครับ รุ่นอื่นกันขโมยรถยนต์อะไรกันไม่ได้นะครับแค่จุ่มน้ำนี่ก็พังแล้วครับสนิมขึ้นละ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากไต้หวันนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ก็ ราคาก็พันต้นๆนะครับตอนนี้กันขโมยรุ่นนี้เนาะเป็นรุ่นพิเศษ สั่งดับเสียงอะไรได้หมดเลยไม่ต้องตัดต่อสายไฟรถนะครับง่ายมาก แค่ใครแกะบาง คนหน้าออกได้ปุ๊บก็ต่อตรงต่อเชื่อมระหว่างนั้นก็ง่ายเลย จะสัก1 นาทีนะครับ สายไฟพวกนี้ก็ ถ้าจะเก็บมานะครับก็ติดไว้ข้างในนะครับมันจะเป็นกาวสองหน้าติดไว้นี่ก็ติดด้านหนึ่งนี่เป็นไซเรน ไม่มีทางเอาขโมยไปได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้นี่สุดยอดละ เพราะรถผมเคยหายอยู่ก็เลยเข้าใจว่าใครเคยรถหายก็ อันนี้หลักพันต้นๆนะครับแต่กับรถราคา50,000นี้ถือว่าถูกมาก ก็ตัวนี้ มีทุกรุ่นนะครับไม่ต้องเสียบปลั๊กแต่ต้องบอกรุ่นมาก่อนว่าจะเอารถยี่ห้อไหนเนาะก็จะ ส่งให้ได้ เดี๋ยวเรา ลองดูนะครับ นี่จุ่มน้ำมาปุ๊บ นี่ครับ จุ่มน้ำนะครับนี่ รีโมททั่วไปนี่ที่มันพังกันก็คือเขาตากฝนนะเนาะขี่รถตากฝน ก็อันนี้ ปุ๊บปุ๊บไม่เป็นไรนะครับ เราจะมากดดูกันเนาะ อันนี้ ยังไม่ล็อกนะเราล็อก นี่ล็อกแล้ว ตบดูนะครับ ดัง ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับสังเกต นี่ปลดล็อกละนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้แถมรับประกัน1 ปีนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สั่งให้ได้นะครับผมต่อเชียงใหม่นะครับในเว็บ GM Shop นะครับรู้จักกันดีก็ มาลองดูถ้ารถรุ่นใหม่ๆเว็บ สตาร์ทมือก็ถ้าใครมีสตาร์ทมือก็ กดสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะครับรถสตาร์ทอัตโนมัติเลยไม่ต้องมาสตาร์ทเท้าละถ้าใครมีสตาร์ทมือแต่รุ่นนี้เป็นสตาร์ทเท้าแล้วต้องกดปลดล็อกนะ ถ้าสมมุติเราจะ สมมุติเราไม่ล็อกคอนะ เราไม่ต้องกดล็อก สมมุติเราปลดล็อกกัน สมมุติเราไม่มีกุญแจรถแต่เรามีรีโมทของเราเนาะ เราก็ไม่ได้ล็อกคอไว้เรากดตรงนี้2 ครั้ง กด2 ครั้งปุ๊บ เป็นเกียร์ว่างเราก็ขี่ไปเลยถ้าสมมุติไม่มีกุญแจรถนะคือกุญแจรถหายไง รีโมทนี่ช่วยให้ได้แต่จะทำรีโมทหายแล้วกัน ก็มี2 อันนะครับรับประกันเดือนหนึ่งนะครับเอ้ยรับประกัน1 ปีครับลืมไปก็ปลดล็อกถ้าปลดล็อกก็หายไป เพราะทุกวันนี้ที่ผมใช้รถอยู่ก็แทบไม่ใช้กุญแจรถเลยใช้แต่รีโมทนะครับ ก็คือไม่ต้องกลัวหายละจอดที่ไหนก็ได้ ถ้าปลดล็อกสัก5 นาทีมันก็จะส่งเสียงบอกว่าเรายังไม่ได้ล็อกรถ แล้วก็มาล็อกรถได้นี่ครับมันจะส่งเสียงบอกตลอด ก็ วันนี้ก็เป็นเวฟ 125นะครับสตาร์ท เท้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา เป็นรถเวฟนะครับ 110i รุ่นใหม่ล่าสุดสตาร์ทมือนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแกะกันพอดีมีลูกค้ามาติดประมาณ3 เจ้านะครับ เดี๋ยวก็ ดูตามคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะใครสนใจสั่งซื้อก็ราคาพันต้นๆนะครับในเว็บ ต่อเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวยังไงก็ รับประกันปีหนึ่งเนาะรีโมทกันน้ำได้ปิดเสียง ได้หมดเลย โอเคครับขอบคุณครับ